สาธุสาธุวันนี้มาอัด ลูกแก้ว พลังจักรวาล ปรับฮวงจุ้ย สำหรับบ้านที่เก่า บ้านที่ไม่มี พลัง ก็ควรจะมีลูกแก้ว พลังจักรวาลตั้งวางไว้ ในบ้านวางตำแหน่งไหนก็ได้สำหรับคนที่ไม่รู้จักเรื่องฮวงจุ้ย วางตรงไหนก็เกิดมงคลหมด เพราะว่าจะเกิดความกลมกลืน กับคนทุก ราศีเพราะว่าเป็นพลังจักรวาลที่ดี มีความกลม ลื่นไหล ไม่มีเหลี่ยมไม่มุมไม่มีการ กระทบกระแทกสิ่งใด เหมาะที่จะวางไว้ ทุกๆมุมของบ้านทุกๆส่วนของบ้านไม่จำเป็นว่าคุณต้องเรียนฮวงจุ้ย วางตรงไหนก็เกิดพลังที่ดีหมด เป็นวิธีวางฮวงจุ้ยที่ง่ายและที่ดีที่เหมาะ ไม่ต้องเสียเงินให้สินแสหรือไม่ต้องเสียเงินให้ผู้รู้ ก็แค่คุณมี ลูกแก้ว หลายๆสีใหญ่เล็กเรียงกันตามลำดับแล้วก็จัดวางแบบนี้ หาซื้อได้ตาม อินเทอร์เน็ตก็น่าจะมีคนขายหรือไม่ก็ ไปดูแถว เยาวราชก็ได้ค่ะ ก็น่าจะมีคนพวกคนจีนที่เขาเอามาขาย มันไม่ใช่หินแท้ มันเป็นลูกแก้วฉีดสีแต่ก็สามารถใช้ปรับ สิ่งที่เป็นอัปมงคลพอได้ค่ะ แล้วเราก็พยายามเช็ดถู ให้สะอาดแวววาวตลอด ก็จะช่วยเสริมมองมาทีไรก็มีความสบายใจเกิดความสงบ แต่ไม่ควรวางไว้ที่ หัวเตียงนอนนะคะเพราะจะทำให้ ขยันตื่นเต้นตลอด ครัว ห้องนั่งเล่น ตามมุม โต๊ะ นั่งรับแขกทานข้าว โต๊ะทำงาน อย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะ